ขยี้กับสายฝนชีช้าง ในละครผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่ง แม่โซเฟียกับแม่แอน ที่รับบทโดยฝน ธนสุนทรกับลูกน้ำพาเมล่า เจอกันเมื่อไหร่ต้องมีหยุมปากว่ามือถึงกันตลอดเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้พี่ฝนกับพี่ลูกน้ำที่คนหนึ่งไม่ถนัดด่าส่วนอีกคนไม่ถนัดว่าวอีสาน แต่ก็ใส่ไปแรงเกินร้อย แถมจริง ๆ แล้ว ทั้งคู่สนิทกันด้วยค่ะ
รักกัน
รักกันจริ
จริ
ง
ชักไม่เชื่อแล้วค่ะ
ง
ๆ <laughs> สนิทกันค่ะ เพราะว่าก็พี่น้ำก็เป็นนักร้องรุ่นพี่อะค่ะแล้วก็เป็นรุ่นน้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เคยเล่นละครด้วยกันเนาะแต่ว่าไม่เคยเข้าซีนกันเรื่องเดี่ยวกัน
ใช ใช่
เรื่องนี้ได้เข้าซีนกัน แล้วก็ได้แบบ
ฟาดฟันกัน
ฟาดฟันกันค่ะ
ความสนิทมันระดับไหนคะ
ระดับถีบเขาได้อะค่ะงงมาก
เพราะว่าเราเห็นในฉากคือแบบ ยีเอาหน้ายีอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ่า
เล่นกั่นแบบว่าจริงจังมากอ๋อสนิทกัน
ใช่ค่ะถึงตัวค่ะถึงตัว
พุ่มกับสั่ง
อืมใช่ค่ะทำตามผู้กำกับว่างั้นนะ
ใช่หยิบอะไรได้หยิบ
<laughs>
ยีอะไรยียีได้ยี
โอ้ ก็ซักซ้อมกันแค่เบาๆเนาะว่าเราจะทำอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เบาๆอืม
อุบกันไว้อย่างนี้อะค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณหนึ่งแต่พอเอาเข้าจริงปุ๊บเนี่ยผู้กำกับก็อยากได้แรงๆด้วยเราก็ใส่เต็มที่แต่ก็คือแบบที่เราคุยกันไว้นั่นแหละ
อืม ใช่แต่คือเราก็รับส่งกันได้พอส่งอะไรไปเขาก็รับได้หมดเขาส่งมาเราก็รับได้หมด
ใช่ ใช่
หนึ่งเลยคือภาษาอีสานเพราะไม่พูดไม่เป็นแล้วก็ได้ฝึกคือฝึกหนักมากแต่ก็มีคุณครูมาช่วยสอนค่ะแล้วก็มีพี่เลี้ยงในกองถ่ายด้วยคือน้องฝนนะคะก็ช่วยกันแล้วก็นั่นคือความท้าทายอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ150เหมือนที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
คุณเตรียมมา100คุณต้องเล่น150
ใช้แรงเยอะมาก
เยอะมากเหนื่อยแต่สนุกสนุก
เหนื่อยเนาะ ค่ะ
กองนี้ต้องแบบ
แล้วก็
energy แบบ
เป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาส
ถีบกันค่ะ <laughs> ความท้าทายก็เรื่องนี้ของพี่ฝนก็คือต้องด่าไฟแลบ
ใช่
ซึ่งเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยที่จะ
เนิบเนิบแบบหวานหว
ใช่
อืม
าน
ใช่ด่าคนไม่ค่อยทันก็เลยฝึกฝนด้วยการด่าผู้จัดการค่ะ
อ้าว
ซ้อมค่ะซ้อม
ซ้อม
แต่ก็ไม่เชิงอ่ะเหมือนกับเราแบบให้เขาแบบฟังว่าเราเร็วพอไหมทันไหมให้เขาช่วยฟัง
สนิทกันยังขนาดนี้ถ้าไม่สนิท จะขนาดไหน สนิทกันเลยเต็มที่แหละ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง